สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับวันนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญจริงๆเลยนะครับรายละเอียดที่ผมจะสื่อสารให้พี่น้องฟังวันนี้นะครับเป็นรายละเอียดที่จำเป็นมากกับทุกหน่วยธุรกิจเลยนะครับนั่นคือพลังของการสื่อสาร นะครับหลายคนหลายหลายคนนะครับมองข้ามตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เวลาจะทำธุรกิจแล้วเนี่ยมัวแต่ไปนึกว่าจะเอา ของอะไรมาขายจะไปทำธุรกิจอะไรจะเอา ธุรกิจอะไรที่จะสร้าง เงินได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการสื่อสารออกไปนะครับเดี๋ยวผมให้เห็นภาพรายละเอียดเชิงลึกนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับน้อยคนที่จะมาบอกตรงนี้กับพี่น้องนะครับและตรงนี้จะเป็นสิ่งที่พลิกวงการเลยนะครับถ้าพี่น้องนำตรงนี้ไปปฏิบัตินะครับและ สิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ให้พี่น้องยิ่งใหญ่มากๆนะครับยิ่งใหญ่กว่าการกระโดดเข้าไปและบอกจะทำธุรกิจโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์หลังจากนี้นั่นก็คือมูลค่ามหาศาลมากกว่านั้นมากๆและจะนำพี่น้องเข้าสู่ Blue Ocean โดยอัตโนมัติเลยนะครับ นั่นก็คือการที่พี่น้องต้องเรียนรู้กระบวนการในการสื่อสารนะครับโดยที่ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับที่ผมนำมาประยุกต์นะครับและนำเคล็ดลับนี้นะครับจากกูรูที่เขาประสบผลสำเร็จเป็นจำนวนมากนะครับและก็เป็นระดับระดับโลกเลยนะครับที่เขาประยุกต์กับตรงนี้แล้วผมก็ยังสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ พอเมื่อนำมาประยุกต์กับตนเองแล้วปรากฏว่ามันได้ผลมหาศาลมากๆนะครับและเปลี่ยนเกมคิดของผมไปเลยนะครับเกมคิดที่ออกมานะครับในอดีตเนี่ยเราก็แค่เอ๊ะเราจะไปทำธุรกิจอะไรดีเราจะเอาของอะไรมาขายและเราจะหาเงินเข้ามาได้ยังไงสิ่งที่ตามมาก็คือมัวแต่ไป ตามวิ่งไล่ลูกค้าถูกไหมครับจะไปปิดการขายลูกค้าจะไปไล่ลูกค้าว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อนะครับ และสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ตามมาไม่มีใครซื้อครับและนักการตลาดและอีกบริษัทอีกหลายบริษัทนะครับกำลังทำอย่างนี้อยู่และผลลัพธ์แน่นอนนะครับมันจะ ทำให้ยอดขายตกลงไปเรื่อยๆนะครับและยิ่งตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ไหลเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเขามี ข้อมูลที่ตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่พี่น้องจำเป็นต้องนำไปประยุกต์นะครับมีสามหัวข้อนะครับเมื่อผม นำตัวนี้ไปประยุกต์แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับดูรายละเอียดตัวนี้นะครับว่าผลลัพธ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง ครับจะเห็น message ที่เข้ามาเรื่อยๆด้วยศักยภาพของการสื่อสารและความจริงใจที่เราส่งผ่านไปให้เขานะครับให้เขาเหมือนกับญาติพี่น้องของเรานะครับและเรามีความมุ่งมั่นที่ต้องการให้เกิดผลลัพธ์จริงๆกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับ จะเห็นข้อความนะครับหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนี่เป็นตัวอย่างบางบางส่วนแค่นั้นเองนะครับ ข้อความก็อยากข้อความแรกนะครับว่าอยากเรียนจริงๆครับนะครับครับพี่ยินดีสร้างระบบให้ถึงเป้าหมายครับทุกคนจะถูกสร้างเป้าหมายขึ้นมานะครับว่าต้องการเม็ดเงินเท่าไหร่ยังไงต้องการชีวิตอิสระแบบไหนยังไงนะครับและเราก็จะ สร้างตัวระบบสนับสนุนตัวนั้นขึ้นนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับพร้อมครับผมเชื่อมั่นในตัว พี่ผมศรัทธาครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็ผมบอกไปสู้นะครับแพทย์ผ่านได้แน่นอนนะครับน้องเขายังสับสนนะครับและต้องการสร้างธุรกิจขึ้นมานะครับขอบคุณมากค่ะรู้สึกมีพลังยิ่งได้คุยกับอาจารย์แล้วยิ่ง จะฝากตัวเป็นศิษย์เลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาลองผิดลองถูกสัมผัสความจริงใจของอาจารย์จะช่วยให้พ้นวิกฤตนี้ได้และติดต่อไปค่ะเห็นไหมครับ พลังของความจริงใจในการสื่อสารออกไปนะครับมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มีพลังมหาศาลนะครับก่อนอื่นเนี่ยที่เขาจะซื้อ product ของพี่น้องเขาจะซื้อตัวตนของพี่น้องก่อนนะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งผมอยากเข้าอบรมนะครับยินดีครับและอีกท่านหนึ่งนะครับสู้นะครับเอ่อเขาต้องผ่านวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ไปให้ได้นะครับขอบคุณมากครับผมจะพยายามครับขอบคุณที่ให้โอกาสครับเห็นไหมครับ เข้ามาซื้อ product นะครับแล้วต้องขอบคุณ ในการที่ให้โอกาสนั้นนะครับ และแน่นอนนะครับเราจะพยายามเต็มที่ในการที่จะขับเคลื่อนเอ่อเขาเหล่านั้นนะครับไปถึงจุดหมายให้ได้นะครับและพี่น้องก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับฝ่าฟันเศรษฐกิจ วิกฤตตอนนี้ไปให้ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือองค์ความรู้ครับพี่น้องต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะเข้าไปจับ เม็ดเงินจำนวนมากกว่าที่ผ่านมาในอดีตนะครับหากคิดแบบเดิมพี่น้องจะได้แบบเดิมครับหากคิดแบบใหม่ พี่น้องจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างแน่นอนครับ เห็นไหมครับสุดยอดนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นได้อย่างนั้นนะครับดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับพี่น้องต้องนำไปปฏิบัติเลยนะครับและผมคิดว่าคลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตของหลายๆคนและเปลี่ยนเม็ดเงินในการทำธุรกิจของหลายๆคนด้วยนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับพี่น้องต้องทราบว่าพี่น้องอยู่ในธุรกิจอะไร นะครับ หลายคนบอกอ้าวก็ผมอยู่ในธุรกิจนี่ไงขายคอมพิวเตอร์อยู่ตอนนี้ หนูอยู่ในธุรกิจของการขายเครื่องออกกำลังกายนี่อยู่ในธุรกิจของการขายอาหารไงนี่ก็อยู่ในธุรกิจของการทำ รูปแบบของบัญชีไงนี่อยู่ในธุรกิจของการ ขาย เกี่ยวกับ ของ souvenir พวก gift shop นี่ไงนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับหากพี่น้องเริ่มคิดได้ในลักษณะนั้นนะครับให้หยุดเลยนะครับหยุดการทำธุรกิจเลยเพราะว่าผลลัพธ์ที่ตามมานะครับพี่น้องก็จะจมอยู่ในการแข่งขันที่รุนแรงมากและผลกำไรน้อยมากๆครับ กระบวนการคิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นกระบวนการคิดที่อยู่ในลักษณะของการส่งผ่านห่วงโซ่แค่นั้นเอง พี่น้องเป็นคนแค่ ส่งผ่านแค่นั้นเอง transaction แค่นั้นเองเป็น transaction business แค่นั้นเองมันอยู่ในทะเลแห่งการแข่งขันรุนแรงใครทำก็ได้นะครับพวกนี้ จะเปิด ช็อปขึ้นมาแล้วก็เข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่อง ชิปปิ้งนะครับก็ทำได้ใครทำกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ความแตกต่างไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับพี่น้องหากคิดว่าลงไปทำธุรกิจแล้วอยู่ในแค่เป็นห่วงโซ่นะครับเป็นแค่ ข้อต่อของธุรกรรมในการส่งผ่านแค่นั้นเองอย่าทำ เพราะยุคหน้านะครับพี่น้องจะมียอดขายลดลงเรื่อยๆแล้วก็มูลค่ามันถูกลงเรื่อยๆนะครับใครทำก็ได้นะครับ แล้วความคิดอะไรล่ะที่มันสร้างเงินได้ขนาดเป็นหลักล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้านจากหน่วยธุรกิจนั้นนะครับพี่น้องต้องคิดในลักษณะ ว่าเราอยู่ในธุรกิจที่สร้างอาณาจักรลูกค้าขึ้นมา โดยเราตอบสนองแก้ปัญหากับสินค้านั้นๆนะครับ เราอยู่ในธุรกิจที่สร้างอาณาจักรลูกค้าขึ้นมานะครับ และนี่จะมูลค่ามหาศาลมากๆกว่าพี่น้องไปอยู่ในแค่ห่วงโซ่เล็กๆในการแค่ส่งผ่านเอกสาร เห็นไหมครับใครทำก็ได้ตรงนั้นไปทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่หากพี่น้องเข้าไปในธุรกิจ ใดธุรกิจหนึ่ง แล้วพี่น้องกำลังสร้างอาณาจักรของลูกค้าขึ้นมา โดยที่พี่น้องสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเขาผ่าน product ของพี่น้องได้ตรงนั้นแหละครับจะเป็นมูลค่าเป็นหลักล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้านขึ้นมา ซึ่งเทคนิคนี้นะครับสตีฟ จ็อบส์ใช้นะครับ ทางเจฟ เบซอสนะครับของ Amazon ก็ใช้นะครับอีลอน มัสก์ก็อยู่ในลักษณะ แนวทางนี้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือเป็นแนวทางที่จะทำให้เรานะครับก้าวไปตรงจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่เข้าไปสู่น่านน้ำสีครามนะครับ Blue Ocean การแข่งขันน้อยมากๆนะครับในช่วงยุคดิจิตอลนี่นะครับการแข่งขันน้อยมากๆนะครับเพราะว่าน้อยคนที่จะเข้าใจถอดรหัสนี้ออก นะครับ ข้อต่อไปนะครับ คือข้อที่สอง พี่น้องคือธุรกิจนั้นครับ พี่น้องจะเห็นว่าจากที่ผมใช้พลังของการสื่อสารเห็นไหมครับ ทุกคนต้องการจะเรียนทุกคนต้องการที่จะเข้ามาศึกษา ถามว่าเขาซื้อ Product ไหมครับไม่ใช่นะครับเขาซื้อในตัวตนของผมเองในการที่จะสื่อสารออกไป พี่น้องเป็นในตัวพี่น้องเป็นธุรกิจนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจกระบวนการว่าตัวตนของพี่น้องเองนั่นแหละที่จะต้องสื่อสารออกไป ไม่ใช่สินค้านั้นๆก่อนที่เขาจะซื้อสินค้านั้นเขาซื้อตัวพี่น้องก่อน แล้ว ซื้อสินค้าตามมา นี่คือ ธรรมชาติของมันนะครับ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้มูลค่าธุรกิจขนาดใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับจากจุดเล็กๆนะครับ หากใครถอดรหัสนี้ออกนะครับและเข้าใจกระบวนการของมันแล้วพี่น้องจะอันล็อกเงินจำนวนมหาศาลได้เลยนะครับนี่คือข้อที่สองนะครับพี่น้องคือตัวตนของธุรกิจนั้น นะครับไม่ใช่ว่าเราไปหา product มาแล้วมาขายอันนั้นก็อยู่ในแค่ห่วงโซ่ข้อต่อเล็กๆแค่นั้นเองนะครับเขาไม่ได้ให้ความสำคัญมากเผลอๆไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าชื่อเสียงเรียงนามใครแต่มาขาย ตัว เจ้าครีมกระปุกเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับหรือขายตัวสินค้าที่ จับต้องได้ที่เขาต้องการเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่สำคัญไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับข้อนี้พี่น้องอย่าบังคับให้เขาซื้อ เข้าใจนะครับนักการตลาดบริษัทหลายๆบริษัทพยายามที่จะยิงแอดให้เห็นเยอะๆให้มันเห็นเยอะๆแล้วบอกซื้อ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  ลงเอยยังไงครับ ไม่ซื้อ กฎของแรง กริยากับปฏิกิริยาแรงสะท้อนเนี่ยนะครับมันก็จะพยายามที่จะผลักออกนะครับพี่น้องลองดูว่าใครพยายามที่จะให้พี่น้องซื้อนะครับพี่น้องก็จะหนี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพี่น้องก็ต้อง ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติตามปกตินะครับให้มันเป็นไปอย่างนั้นนะครับโดยพี่น้องสื่อสารออกไปเป็นตัวตนจริงๆของพี่น้องออกไปนะครับด้วยเจตนาที่จะแก้ปัญหาให้เขาจริงๆเนี่ยนี่ก็คือพลังของการสื่อสารที่พี่น้องต้องฝึกนะครับ คนที่จะทำธุรกิจต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับและโลกยุคหน้าโลกดิจิตอลนะเขาจะ track ตัวตนของพี่น้องได้ไม่ยากนักนะครับ และมันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากๆที่พี่น้องจะแสดงศักยภาพของพี่น้องขึ้นมา ว่าตัวตนของพี่น้องคืออะไรนะครับ และเราชอบอะไรนะครับ ด้านไหน แล้วสื่อสารมันออกไปอย่างมีพลัง เราฝึกการสื่อสารตรงนี้นะครับ อย่างมีพลังและใช้เคล็ดลับที่ผมทดลองแล้วด้วยตัวเอง แล้วมันได้ผล นะครับ มันได้ผล และนี่คือเคล็ดลับที่หลายๆคนละเลย และไม่เข้าใจมันเวลาจะเข้าไปทำธุรกิจ หลายคนทำไมยอดขายตก ทำไม เอ่อ คนไม่ซื้อของนะครับ แล้วก็ไปยิง ad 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 ที่เข้ามาก็ยังไม่ซื้ออีก เห็นไหมครับ ก่อนที่เขาจะซื้อของเขาซื้อตัวตนของพี่วิ่งน้องก่อน ว่าคนนี้ เป็นยังไง คนนี้จริงใจระดับไหน คนนี้เก่งอะไร นะครับ แล้วถึงจะซื้อ product ไหนมาดูซิ product เขาอะไร นี่แหละครับ มันก๊อปปี้ตัวข้างในไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงสามารถขาย product ได้เยอะ บางคนขาย product ไม่ได้เลยนะครับ น้องลองดู ร้านบางร้านนะครับ มีลูกค้าแน่นเลยนะครับ แต่บางร้านไม่มีเลย นะครับ แค่บางร้าน service mind ในการที่จะขายเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ไล่ลูกค้าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่บางร้านเนี่ยโอ้มาเลย ยินดีตอบตรงไหนช่วยเหลืออะไรได้บอกมา ร้านอย่างนี้น่าไปเห็นไหมครับ นี่คือเขาขายตัวตนก่อน แล้ว พี่จะมี product อะไรบอกผม เดี๋ยวผมซื้อ เห็นภาพไหมครับ นี่คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นจริงๆ และผมทดลองแล้วปรากฏว่ามันใช้งานได้ยอดเยี่ยมจริงๆ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทขนาดใหญ่ถึง growth โตเยอะมากๆนะครับเขาใส่ตรงนี้เข้าไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ก่อนที่จะซื้อ Product ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้จะเกิดขึ้นก่อน เขาจะซื้อตัวตนของพี่น้องก่อน เรามีการฝึกตรงนี้นะครับ และเรารับ คนที่จะเข้ามาตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะสร้างเม็ดเงินหลักล้านขึ้นมาจากธุรกิจที่ตนเองชอบนะครับ เข้ามาใน FREEDOM HYBRID เรามี System การขับเคลื่อน ธุรกิจทุกธุรกิจต้องมีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนนะครับ รถยังมีเครื่องยนต์เลย และธุรกิจทำไมมันไม่มี engine ในการที่จะขับไป เราจะดึงศักยภาพพี่น้องออกมาว่าพี่น้องรักชอบอะไรจริงๆนะครับ ไม่ใช่ตามคนโน้นตามคนนี้ตามคนนั้น สุดท้ายลงเอยเนี่ยไม่ได้เงินหรอกครับ การทำ affiliate ก็เหมือนกันหากไปเอา Product คนอื่นอย่างเดียวและทำการโปรโมทอย่างเดียวใครทำก็ได้ การดึง traffic เข้ามาไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อ่าเราเข้าไปใน Google Ad เราจ่ายเงินเดี๋ยว traffic ก็มาแล้วแต่มาแล้วเขาซื้อหรือเปล่า ตรงนี้นะครับที่เราฝึกกันว่าตัวตนของพี่น้องเนี่ยนะครับ พอเขาเข้ามาแล้วเขาอยากจะซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อทำยังไง แล้วเอาระบบใส่เข้าไปเครื่องยนต์ใส่เข้าไปคราวนี้นะครับพี่น้องจะผลิตเงินรุนแรงมากๆจากดิจิตอลที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกเลยไม่จำเป็นต้องชิปปิ้งเลยเป็นดีสินค้าดิจิตอลโดยเฉพาะซึ่งมันสอดรับกับอนาคตที่กำลังจะเกิด เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่จำเป็นต้องจ้างคนนะครับพี่น้อง outsource ออก ใช้พี่น้องคนเดียวก็พอแล้วนะครับแล้วมีคนช่วยอาจจะคนสองคนแค่นั้นนะครับ อย่างเก่งนะแล้วก็ outsource ออกให้หมดเอาคนเก่งๆของประเทศนู้นประเทศนั้นเข้ามาช่วย มีหมดนะครับจะเป็น เอ่อ copywriting ไหมจะเป็น content ไหมหรือจะเป็นตัว รายละเอียดการทำเกี่ยวกับแอนิเมชันรายละเอียดการทำเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอนะครับมีหมดในการที่จะ support พี่น้องแต่สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือตัวตนจิตข้างในของพี่น้องเนี่ยแหละครับ ที่มันก๊อปปี้กันไม่ได้ ตรงนี้แหละครับทำไมคนขายดีคนหนึ่งขายไม่ได้ ทำไมร้านนู้นคนแน่นทำไมร้านนี้คนไม่มี เพราะเขาซื้อตัวตนของพี่น้องก่อน ความจริงใจของพี่น้อง มันสัมผัสได้ไหม นะครับและความ ที่พี่น้องสื่อสารออกไปมันมีพลังมากไหม และส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับ จำเป็นมากๆที่พี่น้องจะต้องฝึกนะครับและเราฝึกกันรับจำนวนจำกัดนะครับเราต้องการคุณภาพที่ออกมานะครับและคนที่มุ่งหน้าเอาจริงนะครับเราจะสร้างเม็ดเงินหลักล้านกันนะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอด พิทักษ์ เอ ไอ นะครับเราจะสร้างตัวระบบ FREEDOM HYBRID ให้พี่น้อง FREEDOM HYBRID ย่อส่วนมาจากพวก Amazon ย่อส่วนมาจาก เจ้าของ Apple นะครับที่ Success Scale ใหญ่นะครับแต่เราจะย่อส่วนมาเป็นส่วนบุคคลรายบุคคลว่าทำยังไงเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ น้อยคนรู้ในวงการนี้นะครับส่วนมากก็จะไปยิง ad กัน ยังไม่ใช่นะครับนั่นกระบวนการนั้นไปฝึกเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับสอนให้กดปุ่มเนี่ยมันง่ายนะครับสอนให้กดปุ่ม มันง่ายมากแต่สอนที่จะเปลี่ยนคน ให้ไปจับเงินหลักล้าน ตรงนี้ครับ มันยิ่งใหญ่กว่ากันมากนะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับผม พร้อมที่จะให้ ศักยภาพสูงสุดกับพี่น้องในการที่จะเปลี่ยนชีวิตพี่น้องในช่วงวิกฤตนี้นะครับอย่าช้านะครับวิกฤตเศรษฐกิจกำลังเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเปลี่ยนจากออฟไลน์ขึ้นออนไลน์และหากยังสับสนนะครับหรือทำงานประจำอยู่สับสนอยู่ไม่รู้จะทำอะไรเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างระบบ system ให้พี่น้องขับเคลื่อนดึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้าหากันว่าทำได้อย่างไรและมีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่มือระดับโลกเขาใช้งานกันครับวันนี้ผมต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ